เงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 3 อายุ 16-59 ปีได้เมื่อไหร่ใช้จ่ายทางไหน เงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 3 กลุ่มคนทั่วไปอายุ 16-59 ปีได้วันไหน ชัดแล้วรอบนี้ไม่แจกเงินสด ในวันพรุ่งนี้ 27 มกราคม รัฐบาลจะเริ่มโอนเงินสนับสนุนจำนวน 10,000 บาทต่อคน เฟส 2 แก่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถตรวจสอบและดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ให้แล้วเสร็จตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนกลุ่มคนทั่วไปอายุ 16-59 ปี นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าระบบดำเนินการของเฟส 3 นั้นอยู่ในกระบวนการ ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่เคยประกาศไว้ เงื่อนไขกลุ่มคนทั่วไปได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 กลุ่มลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สัญชาติไทย และไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้มีรายได้ 7 วันก่อนเปิดการลงทะเบียนโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ได้วันไหน นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 จะได้ประมาณมีนาคมถึงเมษายนว่ามีความใกล้เคียงกันอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบ ขณะนี้เดินหน้าไปได้มากแล้ว เท่าที่ได้รับรายงานจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยตัวระบบพร้อมที่จะทดสอบช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ซึ่งจะเห็นเรื่องประสิทธิภาพและจะมีความพร้อมในไตรมาสที่ 2 ซึ่งสามารถเดินหน้าได้และพยายามทำให้เร็วที่สุด ส่วนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน นายจุลพันธ์ยืนยันว่าจะยังมีการดำเนินการต่อ ยังไม่มีการกำหนดต้องรอขั้นตอนทางกฎหมายให้ครบถ้วนก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อตัวท่านเองใจพลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องนาธานสตูดิโอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ